วัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ที พี ทุกท่านนะคะ อันนี้ได้ฟังคุณลุงนะคะ เมื่อเช้าก็เข้าไปหลายช่องนะคะ คุณย่าไม่เคยทิ้งคุณลุงไม่เคยคิดที่จะทิ้งเป็น เอฟ ซี นะคะ แต่เราไม่ได้อยู่กับลุงนะนะคะ เราต้องอยู่กับลุงเท่านั้นนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ถึงจะอันนี้เรานะคะ ถึงจะมาดูหรือว่าเราถ่ายลุงแต่เราไม่ดูไม่มีเราไม่ได้อยู่ถ่ายลุงนะคะ คุณย่าก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงป้าที่ยังเข้ามาติดตามหรือว่ามานะคะกดไลค์นะคะ ฟังลุงนะคะ
อ้ายกินบ่เจ้า สิวัน
โอ้ยเนื้อลาบเนื้อหรอมั้ง
อ๋อสิ
มันไปใส่ละ
จักไปทางไหน
มันไม่น่าเลย
เยี่ยมปากเสืออยู่สิ เออดักเนาะ
เสียงป้านะคะ สวัสดีป้า สวัสดีลุงนะคะ
อืม
เออ
ครัวใหม่นะคะ ดีมากเลยเนาะย้ายไปที่หมู่บ้าน
มาแน่ถอโอ้ตั้งกล้องไว้โดนแล้วที่ครบแปดแล้ว หาได้กี่ได้ครบอยู่โอ้
อยู่ช่องคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนเพมมารีนะคะ
ผู้เบานะมัน
คลิปเต็มหมด
คุณป้าอยากมีลูกอยู่นะคะ
บ่ได้ทายน้ำเขาจ้อย
มาสิเป็นการเป็นงาน
เออ
อ้าวนะ
ยังไม่หัวหัว
ลูกอยู่เซ็นทรัล ขอหอมหน่อยนะ
แล้วนอกเลยติดแล้วเลย เล่นน้ำอะไรก็สิเริ่มเสลืออยู่
ไปหาหลานที่เซ็นทรัลไม่เอ่ยนะคะ เราก็ผ่านนี่ขับรถขึ้นไปบนนะคะ แวะหาลูกแป๊บดีกว่า มาถึงเซ็นทรัลแล้วเนาะแวะหาลูกแป๊บดีกว่านะคะ
ใส่ขึ้นแล้ว
กี่โมงทุ่มกว่าอยู่นะคะ ลูกอยู่เซ็นทรัลแวะหาลูกที่เซ็นทรัล
โทรศัพท์ข่อยมันสิแบตเบิดบ่ มันคือต้องเปิดเปิดเข้าเปิดเข้า เออตัวนี้แล้ว
ไม่ใส่ลงครับ
คิดดีทำดีได้ดีนะคะ ขอให้ลูกคุณลุงนะคะ สู้ๆนะ แวะคลินิกแวะหาลูกแป๊บดีกว่านะคะ ไหนๆก็อยู่ในเมืองนะคะ
ฮะทราบแล้ว จุดภาพในโลกครับ
จังหวัดแล้ว พันมึงมาขามไปแล้วเนี่ย
อ้าวโฆษณาโฆษณานะคะ เดี๋ยวนะคะ โฆษณา อ้าวผิดก่อนนะคะ โฆษณานะคะ อ้าวเข้าเซ็นทรัลดีกว่าไปหาลูกนะคะ อืม ขึ้นไปหาลูกนะคะ ขึ้นไปหาลูกชายนะคะ ไปคลินิกไปคลินิกนะคะ อืม ก็ใกล้โตโยต้าเชียงรายถ้ามาแต่วันก็มายื่นเอกสารเหมือนนะคะ ใกล้นี่เองนะคะเนาะเอกสาร ยื่นเอกสารรถนะคะ เซ็นทรัลเชียงรายนะคะขับรถขึ้นไปบนโน้นแล้วนะคะคุณย่าเพิ่งมารู้นะคะขับรถขึ้นไปถึงบนนะคะทุกครั้งที่มาเซ็นทรัลขี้เกียจเดินว่านั่น <laughs> คนไม่ทันสมัยนะคะเนาะ คนไม่ทันสมัยว่านั่น เราเข้าตรงนี้ก็ได้นะเนาะเราไม่ต้องเข้าทางโน้นนะ แล้วเราก็ไปทางขึ้นนะ ทางขึ้นทางขึ้นนะคะ เราไม่ต้องเลี้ยวตรงโน้นนะคะ ทางขึ้นทางขึ้นตรงไหนเอ่ยนะคะ <laughs> อีซูซุเซ็นทรัลเอ้า เลยมาแล้วไม่ใช่นะอย่าบอกว่าย่าเลยนะ นะคะเลยเซ็นทรัลใจหนาเลยแต่กะ เลยเซ็นทรัลจังไฮก็เลยกะ อืมเลยกะพี่น้อง เอฟ ซี บิ๊กซีมีไหน คุณอย่าเลยเซ็นทรัลกะเลยแต่กะนี่ อืม เลยเซ็นทรัลกะ เลยแต่กะนะว่าแล้วตา